สวัสดีครับผม วันนี้พาทุกท่านนะครับมาดูนะครับ แล้วก็สัมผัสของยักษ์ของใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์ครับ หน่วยนี้ชื่อ แอล ที Movie ครับ แอล ทีภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์ครับ สำนักงานอยู่ที่ บัวเชษฐ์อำเภอบัวเชษฐ์จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ที่บ้านอาโพนตำบล อาโพนอำเภอบัวเชษฐ์จังหวัดสุรินทร์ครับผม เป็นหน่วยที่มีจอใหญ่ ที่สุดอยู่ที่ สามสิบแปด เมตรจุดสามสิบแปด เมตรจุดห้าสิบ เซนติเมตรนะครับผมนะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับสำหรับพี่น้องชาวหนังกลางแปลงครับผมที่ทางเจ้าภาพนะครับ ทางบ้านแจนแวนตำบลแจนแวนอำเภอศรีนรงค์ครับ เอาจอยักษ์จอใหญ่มาลงให้พี่น้องได้ชมนะครับผม จอนี้เคยไปลงที่ เพชรบุรีมานะครับ อันนี้จากเพชรกลับจากเพชรบุรีมาก็ยังไม่ได้ลงที่ไหนก็มาลงที่นี่เป็น งานที่สองนะครับ งานนี้ลงที่เขตจังหวัดตัวเองครับผมถือว่าเป็นที่สุดยอดมากนะครับผมนะฮะ ใครที่อยากดูจอยักษ์จอใหญ่นะครับมาได้ที่บ้านเจนแวนครับผมบ้านเจนแวนตำบลเจนแวนอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับ แอล ที ลงจอ สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ สามสิบแปด เมตรจุดห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ตู้เบส เก้าสิบหก ดอกครับผมนะฮะตู้เบส เก้าสิบหก ดอกฮอนเนี่ยฮอนของ เอส เอ ข้างละ อ่ายี่สิบสี่ ข้างละ ยี่สิบสี่ ดอกนะครับ แล้วก็จะมี แหลมกล่องนะครับสามข้างละสี่กล่องก็กล่องละ อ่า หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด กล่องละแปดดอกนะครับแล้วก็จะมีเสียงกลางสิบห้านิ้วข้างละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดใบก็ สิบหกดอกนะครับรวมๆนะครับผมนะฮะต่อข้างนะ ตอนนี้ขึ้นเสร็จแล้วหนึ่งฝั่งครับผมทีมงานก็กำลังจะลง power ครับนะเดี๋ยวพาไปชมครับ ยักษ์ใหญ่สุรินทร์ต้องจอนี้เท่านั้นครับผมนะฮะ ไม่เชื่อก็ลองมาสัมผัสแล้วก็รับชมดูที่งานได้เลยนะครับ งานมีอยู่สามวันครับสิบ สิบเอ็ด สิบสองครับคืนนี้คืนแรก ร้อนไหมจ๊ะหวัดดีจ้า
ตามาตรงดำ
ฮะ
ตามาตรง
สวยนะ
ตามาตรง
ด่าเอาเลย ร้อนไหมจ๊ะ
โอ้เจ๊ เจ๊
แค่แค่ power ก็หลังจะหักแล้วครับผมนะทีมงาน
ดังนี้
Heritage ยกเซตครับ Power นี่หนึ่งคันรถเลยเนี่ย ใช้รถกระบะขนเลยนะครับ
เรื่องโรงทานทุเรียนเท่าไหร่ครับ
ฮะ โรงทานเลย
ทุเรียน
ทุเรียน ฮะมีโรงทานทุเรียนด้วยบ่
เงี้ยแหละ
ไหนอยู่ตรงไหน
อ๋อขนมเหรอ
เออเดี๋ยวไปกินหนาเลยโรงทานทุเรียน กลางทุ่งนาครับผมสบายสบายครับ กลัวแต่อย่างเดียวครับฝนฟ้าแค่นั้นแหละฮะนะฮะ
มาแน่นอน
อะไรแล้วจะขึ้นจอได้ไหมลมมันตีเข้าหน้าจอแต่
ต้องดูหน้างานที
ต้องดูสถานการณ์พี่
เออเอา ก็มีแต่ต้องดูสถานการณ์หน้างานเลย
จับทิศทางลมไม่ได้แล้วเหมือนเพชรบุรีนะ ลมมาทิศเดียว
อันนี้มันตอนนี้มันตีเข้าด้านข้างอยู่แต่กลัวแต่
ใช่มันมาทุกทิศอะพี่
เออแต่ว่ามันมา
เมื่อวานมาตรงกลางจอเลยดิ
ใช่
เมื่อวานเมื่อวาน
เดี๋ยวพักหนึ่งก็มากลางจอเชื่อพี่อ่ะ
ก็มากลางเลยก็มาหลัง
เออเนี่ยแหละลมภาคอีสานก็จะประมาณนี้ <laughs> เอาเดาเดาไม่ออกเดาไม่ถูกครับผมนะฮะ
เอาได้ลงก่อน
นี่คุ้มพลังครับแต่ละข้างครับที่ใช้นะครับ
โอ้ไม่ได้ว่ะ นี่ยิง สองสามพันหกใส่แค่
หนักเอาเรื่องครับผมนะเดี๋ยวไปดูทีมงานเขาขึ้นอ่าตู้ลำโพงก่อน ระยะฉายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเมตรนะครับตั้งแต่จอมาถึง power นะครับ ทีมงานมาตั้งตั้งแต่เมื่อวานครับ โครงจอก็เสร็จเมื่อคืนนะครับ วันนี้ก็ระบบตู้ลำโพงแล้วก็ ระบบไฟแสงสีครับ อ๋อ เอ้ยงานนี้มีตู้อยู่ด้านหน้าด้วยเหรอบิน วางตู้หน้าจอด้วยเหรอ ไอ้ยะ กันจุดบอดครับนี่ งานนี้มีตู้หน้าจอด้วยครับแต่จออยู่นู่นนะครับจอกลางแล้ว กลางทำความสะอาดครับจอ สามสิบแปด จุดห้าศูนย์ เมตรนะครับนี่ อืม อันนี้วางตู้ครับวางตู้เพิ่มตู้ด้านหน้าจอ
ไกลโอเคไกล ยังเปิดตำนานอีก เออแต่นั้นนี่มันจะมีลงเสียงนิดนึงเพื่อน
อืม
ว่างอ่ะแล้วแต่เอามึงเอาเข้าไป
อย่าลืมเอาขมุม
อ๋อไอ้ตุ้ยน่ะ นุ่งอาคุณตาโอ้ยอาบีมดีว่ะ
เอาอะลง
ได้เลย
โจต้องเอาอะไรมารองหลังให้มันสูงนะถ้าเราวางปุ๊บมันเปียกนะ
แกจะหาอะไรมาวาง
รู้อยู่
ไม่
ตู้เบสก็จะยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้ห้าดอกตูมตาม แม่เหล็กก้อนเดียวครับ พามาดูจอแล้วกัน ไม่ใช่จะได้ชมง่ายๆนะครับสำหรับจอใหญ่ขนาดนี้นะครับผมนะฮะดูฮะเนี่ย เดี๋ยวก็ตีมาจากด้านหลังเดี๋ยวก็ตีจากด้านข้างเดี๋ยวก็ตีเข้าด้านหน้านะครับผมปัญหาของหนังจอใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับอุปสรรคก็คือเรื่องลม ทิศทางลมนี่แหละ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พายุเข้าด้วยนะครับนี่ครับจอ จอ สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ เซนติเมตร สามสิบแปดเมตรจุดห้าศูนย์เซนติเมตรนะครับ ก็มาดูมาชมกันได้ครับที่ บ้านเจนเวนตำบลเจนเวนอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับผมนะ แอล ที รับใช้ ที่นี่สามคืนครับจอยักษ์จอใหญ่นะครับ ของทีมงาน แอล ที นะครับผมนะฝากไปด้วยแล้วกันครับพพี่น้อง เอฟ ซี ใกล้ๆโซนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางสุรินทร์หรือศรีสะเกษนะครับ ก็มากันได้ครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับหรืออยากมาชมนะครับให้เป็นบุญตาของท่าน ก็เรียนเชิญมาแล้วกันครับผม